สองหนึ่ง
สวัสดีครับผมบังบิด เอ เค คา นะครับ เราอยู่กันที่เดิมนะครับที่เต็นท์รถ เอ เค คา สาขาหน้าโรงเรียนปินนะครับเต็นท์ที่เปิดมาอย่างยาวนานกว่า สี่สิบ ปีนะครับ ตอนนี้เราไม่เอารถชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อย้อมแมวกอไม้มาขายให้คุณลูกค้านะครับ ตรวจพบเจอทีหลังนะครับ เราคืนเงินให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มนะครับ เรื่องนี้สบายใจได้ครับ ซื้อรถมือสองกังวลอยู่แล้วครับ รถชนมาหรือเปล่า มีคนตายในรถหรือเปล่า จมน้ำหรือเปล่า หายห่วงนะครับ ซื้อกับเต็นท์เรานะครับ เราไม่เอารถคันเดียวมาเสียทั้งระบบนะครับอ่ะวันนี้เรามาแบบเขาเรียกว่าแบบมาแปลกหน่อย มากับค่าย Subaru อย่างที่ท่านเห็นด้านหน้าเลยนะครับ ต้องบอกว่าในภาคเหนือมีไม่กี่คันในตลาดเลยนะ หรือว่าแทบอาจจะไม่มีเลยนะครับ ลองไปเช็คดูนะครับตัวนี้นะ ตัวนี้เป็นตัว Subaru Forester ตัว สองจุดศูนย์ ไอ เอส EyeSight ตัวท็อปสุดนั่นเองนะครับ ตัวนี้คือท็อปสุดแล้ว ตอนออกใหม่เขาอยู่ที่หนึ่งล้านสี่แสนกว่านะครับ แต่วันนี้เราเอามาขาย ต้องบอกว่าแทบจะครึ่งราคาเลยแทบครึ่งจะครึ่งราคาเลยนะครับ เพราะว่าเราตั้งไม่แพง ตั้งไม่แพง ไม่อยากตั้งแพงนะครับ เน้นซื้อง่ายขายคล่องดีกว่านะครับ อ่ะ มาลุยกันเลยนะไปไปเลย ตัวนี้นะครับก็จะได้กระจังหน้าเต็มๆโครเมียมใหญ่ๆแบบนี้นะครับ มาพร้อมกับไฟหน้าโปรเจคเตอร์ มี Daytime Running Light มาให้ในตัวอยู่แล้วนะครับ เป็น แอล อี ดี นะ แอล อี ดี ตัวนี้มีตัวล้างไฟหน้ามาให้นะครับ เวลาเอาไปลุยเนี่ย โดน โดนโคลนโดนอะไรเงี้ยครับ ก็จะมีตัวล้างเป็นน้ำฉีดมาครับ ตรงไฟตัดหมอกด้านล่างนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เป็นโครเมียมใหญ่ๆครอบไปอีกทีนะครับ ดูดุขึ้น ด้านหน้าเนี่ยจะเป็นสีดำทำให้มันดูดุดูแน่นขึ้นนะครับ นี่แล้วก็ดีไซน์ของเขาคือตัวขายของเขานะครับคือฝากระโปรง เขาจะออกแนวรถสปอร์ต ก็คือยกด้านข้างสองข้างให้สูงขึ้น อันนี้ก็เรียบลงไปนะครับ สวยมากตัวจริง รถนะครับเป็นรถสีขาวเดิมจากโรงงานนะครับ เดิมมากคันนี้สวยมาก ไมล์น้อยด้วยนะ ผมบอกเลยว่าคันนี้ไมล์น้อยมาก เดี๋ยวไปดูกันว่าไมล์กี่หมื่นโลนะครับ ยางแม็กแม็กเป็นแม็กอัลลอยขอบ สิบแปด ตัวขอบตัวท็อปเขาจะได้ขอบ สิบแปด นะครับ ถ้ายังไม่ท็อปตัว L ก็จะได้ขอบ สิบเจ็ด แต่อันนี้เป็นขอบ สิบแปด แล้วนะครับ กระจกมองข้างนะครับ มีไฟเลี้ยวในตัวไฟเลี้ยว แอล อี ดี นะครับ พร้อมกับกล้อง สามร้อยหกสิบ องศามีให้แล้วนะครับ เห็นทั่วทิศทางนะครับ มาพร้อมกับมือจับ Keyless นะครับ มือจับอัจฉริยะของเขานะครับ แล้วก็ตัวเนี้ยคือเขาจะได้ตัวไอ้สเกิร์ตด้านด้านใต้เนี่ยมาจากโรงงานเลยนะครับ รอบคันเขาเรียกว่าโป่งโป่งข้างมีมาให้ครอบรอบคันเลย โป่งล้อยาวมาถึงสเกิร์ตข้างเนี่ยมีมาจากโรงงานนะครับ ทำให้รถมันดูมีมิติขึ้นดูดุขึ้นนะครับ มาส่วนของด้านหลังบ้าง ไฟท้าย ไฟท้ายเป็นกึ่ง แอล อี ดี นะครับ ตัวไฟสีแดงจะเป็น แอล อี ดี แล้วนะครับ ตัวด้านล่างยังเป็นไฟหลอดอยู่ อ่า ยิ่งรุ่นรถนะครับ Subaru แล้วก็ตัวนี้ขับสี่นะ เมื่อกี้ลืมบอก เอ ดับเบิลยู ดี นะครับ ขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ แล้วก็มาดูรุ่นซับย่อย Forester นะครับ Forester สองจุดศูนย์ ไอ เอส EyeSight ด้วย ต้องเป็น EyeSight ด้วยครับ ตัวสปอร์ต นี่กล้องมีมาให้นะครับ อ่ะเปิดท้ายเปิดไฟฟ้านะครับ กดทีเดียวขึ้นเองนะครับ อ่ะมาดูด้านหลังหน่อย ห้องเก็บสัมภาระด้านหลังกว้างขวางมากนะครับ กว้างมาก ดึงเบาะเป็นสปริงนะ ดึงในตัวเลย อ่ะกล้องจับกล้องดีๆนะ เราจะยิงแล้วนะ หนึ่ง สอง อ่อ <laughs> โคตรเท่ นี่ปรับเลยครับ ไม่ต้องไปดึงอะไรให้เสียเวลาแค่ดึงนี้ก็ได้แล้วนะครับ ใส่ของแบบจุจุเต็มเต็มเลย แม่ค้าตลาดนัดพ่อค้าตลาดนัดใส่ของได้เลย ไม่ต้องไปซื้อรถกระบะให้เสียเวลา ไม่ต้องตากฝนด้วย อ่า ไปทริปก็ออกทริปได้ กว้างขวางนะครับ สบายเลย โอเค ถ้าเกิดจะปิด เราก็กดปิดแค่ตรงนี้ทีเดียวปุ๊บ ปิดไฟฟ้านะครับ เปิดปิดไฟฟ้านะครับ เท่มาก อ่ะ แล้วก็เราก็จะไปปิดเสร็จเลยแล้วเปิดต่อ มาดูที่นั่งของเบาะตอนที่สองกันนะครับ ใหม่มาก กลิ่นใหม่ยังอยู่อะเบาะหนังนะ ตัวท็อปเขาได้เบาะหนังสีดำนะครับ ทรงสปอร์ตสปอร์ตแบบที่ท่านเห็นเลยนะครับ มีตัวรูระบายอากาศตรงกลางนะครับทำให้ระบายความร้อนเวลารถจอดตากแดดร้อนๆ ตัวนี้ก็ช่วยได้เยอะเลยนะครับ รถรุ่นใหม่ก็จะชอบมีมาแล้วนะครับ แล้วก็ที่สำคัญมีแอร์ แอร์หลังกล้องดู แอร์หลังมาให้แล้วนะครับ ตัวนี้มี power outlet มาให้ด้วย เอาเป็นที่เสียบ ยู เอส บี สองฝั่ง ชาร์จโทรศัพท์ได้สบายเลยเจ๋งเจ๋งอ่ะไปดูด้านหน้ากัน แจ keyless แล้วนะ รถบ้านมือเดียวนะ ได้ไปเลยครับ ไล่ไปที่แผงประตูเลยตากล้อง แผงประตูแบบ แบบเขาเรียกว่าอะไร หลายมิติมาก ท่านดูเอา มีหนัง soft touch สีดำ มีอะไร โอ้โห มีลาย Kevlar สวยงามมากนะครับ ดูเหมือนยานอวกาศเลย มาตรงกลางนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น soft touch นะ ไม่ใช่พลาสติกแข็งนะ เป็น soft touch หนังสีออกแบบลาย Kevlar Kevlar หน่อยนะครับ ตัวนี้ก็เป็นพลาสติกสีดำ เบาะก็เป็นเบาะหนังนะครับ สีดำแบบนี้ แน่นๆนะ ปีกเบาะยังไม่ยังไม่ตกนะ ยังไม่สึกนะครับ ปกติรถใช้งานนี้จะสึกไปแล้วนะครับ ตัวนี้ยังอยู่นะครับ
ตรงนี้เป็นไฟฟ้าเลยครับ
ฝั่งนี้ ตัวนี้เป็นปรับไฟฟ้านะครับ ปรับไฟฟ้า ปรับ โอ้ ครบอ่ะ นี่ผมโชว์นี้ก่อน กุญแจเขามีให้สามดอกนะครับ หนึ่ง สอง เจ๋งอะ มีกล่องเก็บกุญแจด้วยอะ แล้วก็สาม สามดอกให้ไปเลยนะครับ สามดอก จัดไป อ่ะ กุญแจไปแล้ว แล้วเราก็ มาต่อกันที่ ตัวหน้าจอบ้าง หน้าจอติดรถนะครับ มาอย่างนี้เลยนะครับ เล่นได้เกือบทุกทุกอย่างอะได้หมดอะ ต่อบลูทูธได้ Apple CarPlay ได้ Android Auto ได้ ได้หมดนะครับ ได้แอปพลิเคชัน มากมาย Navigator อะไรมีหมดแล้ว มุมมองรถ เอาลองดูหน่อย อ่ะ นี่เดี๋ยวโชว์กล้องถอยให้ ดูกล้อง
ต้องปิดประตู
ต้องปิดประตูใช่ปะ อ่ะ ว่าไม่ขึ้น
อะไรเนี่ย
นี่ กล้อง นี่คือกล้อง อ่ะ ถอยให้โชว์ให้หน่อย กล้อง สามร้อยหกสิบ องศาเขานะครับ รอบทิศทางเลยนะครับ เนี่ย เอาโชว์ถอยให้ดูเลย โอ้สุดยอดมาก นี่กล้องถอยเขานะครับ อ่ะ กลับมาที่หน้าจอหลักนะครับ คือมันมันเยอะมากอะ ถ้าอยากได้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมนะครับ ก็ทักแชทสอบถามมาได้นะครับ อ่ะ คือตอนนี้เปิดแอร์ก่อน เปิดแอร์ก่อน ร้อนใช่ป่ะตากล้อง
ใช่
เปิดแอร์ ออยแอร์ auto อ่ะ ดูแอร์ อ่ะ เปิดแอร์นะครับ มันจะมีหน้าจอสองฝั่งนะครับ หน้าจอควบคุมก็จะอยู่ตรงกลางนี่ครับ ที่จะเป็นเกี่ยวกับพวกวิทยุเครื่องเล่นเสียงตรงตรงกลางด้านล่างนะครับ นี่ตรงกลางด้านบนนะครับ ก็เป็นตัวบอกอุณหภูมิแอร์ด้านในด้านนอกนะครับ บอกเกี่ยวกับตัวรถนะครับ สถานะตัวรถ แล้วเขาก็จะมีหมวดการขับขี่ อยู่ตรงนี้ไอ้ปุ่มกลางนี้นะครับ เป็นโหมดการขับขี่ตัว Snow Snow Mode ก็คือโหมดแบบทางวิบากอะคือบ้านเรามันไม่ไม่มีหิมะอยู่แล้วอะแต่มันจะเป็นทางวิบากอะไรโหมด X X Drive อะไรพวกเนี้ยครับ มันจะอยู่ตรง Snow Mode แล้วก็โหมด Eco โหมด Normal มีให้เลือกนะครับ โหมดประหยัดพลังน้ำงาน มันก็จะเกี่ยวกับการจ่ายน้ำมันที่หัวฉีดตัวกลาง ตัวกลางเครื่องนะครับ ก็เกียร์เป็นเกียร์ ซี วี ที เจ็ด Speed ตัวนี้นะครับ เกียร์ ซี วี ที เจ็ด Speed ขับสนุกนะ เกียร์ ซี วี ที ไหลลื่นนะครับ อ่ะมาดูที่พวงมาลัย พวงมาลัย multifunction สองฝั่งนะครับ ฝั่งซ้ายก็จะเป็นตัวควบคุมวิทยุตัวกลางอะไรพวกนี้ครับ กดสายรับสายตัดสายนะครับ ฝั่งขวาก็จะเป็นตัวบอกระยะเช็คเลน ว่าเราหลุดเลนไหมเขาก็จะมีเตือนนะครับ แล้วก็มีตัวจับ จับระยะรถคันด้านหน้าด้วยนะครับ ว่า เราประชิดไปเขาจะแจ้งเตือนอะไรพวกนี้ มาให้ครบ ออปชั่นแบบมาเต็มอยู่แล้วซูบารุไม่ต้องกลัวนะครับ แล้วก็เป็นกุญแจ keyless อย่างที่ผมโชว์ให้นะมีให้สามดอกนะครับ แล้วก็ โหมด ไอเซนเซอร์อีกมากมาย เยอะแยะมากมายนะครับ บอกไม่หมดนะครับ อยากรู้อะไรก็ทักแชทสอบถามมาได้นะครับคร่าวๆผมให้ประมาณนี้นะโอเค เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกัน
ลืมเลขไมล์ครับ
เออลืมเลขไมล์ <laughs> ลืมเลขไมล์อ่าลืมลืมลืม
ลืมเลขไมล์ครับ
มาเห็นว่า
ครับผม
อ่าเลขไมล์อย่างที่ท่านเห็นเลยนะครับหกหมื่นห้าพันกว่าโลหกหมื่นห้าพันนะครับ รถปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ถือว่าไม่เยอะนะ รถ สามสี่ ปีวิ่งไปแล้วปีละประมาณ หมื่นกว่าๆ สองหมื่น ประมาณนี้ ค่าเฉลี่ยมาตรฐานนะครับ หรือว่าอาจจะน้อยกว่าค่าเฉลี่ยด้วยซ้ำไป โอเค อ่ะ เดี๋ยวเราไปดู ห้องเครื่องกัน อ่ะก่อนออกตากล้องแพนดู เพดานหน่อย เพดานสวยสะอาดใสนะครับ ไม่มีรอยเปื้อนอะไรนะครับ ใสๆเลย กว้างๆนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมไป ห้องเครื่องหน่อย แล้วเดี๋ยวมาสรุปราคากันนะครับ ฟรีดาวน์ฟรีจัดฟรีโอน ฟรีรับประกันหลังการขายให้นะครับ ก่อนปล่อยรถเราเข้าศูนย์ซูบารุให้เลยนะครับ ตรวจเช็คให้ ก่อนปล่อยเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้นะครับ เรื่องนี้สบายใจได้นะครับ ชึบ ชึบ โอ้โห เครื่องบ็อกเซอร์ โคตรหล่อ เครื่อง สองจุดศูนย์ ลิตรนะครับ ให้แรงแรงม้ามาที่ หนึ่งร้อยห้าสิบหก แรงม้านะครับ ตัวนี้เหลือๆนะ เหลือๆเลยแบบว่าเหลือๆเลยขับสนุกมาก ช่วงล่างแน่นหนึบสไตล์ซูบารุเขาเลยนะครับ ได้ตัวท็อปแล้วนะครับอ่ามาดูหัวน็อต ใครเอาสีมาแต้ม
ไม่ใช่
<laughs> ไม่ใช่นะครับ อันนี้คือ สีเดิม mark เดิมจากโรงงานนะครับ mark เดิมทุกจุดนะครับ ดูอ่ะ โอ้แต่ mark ยี่ห้อนี้เขาสีสันมากนะ มีสีชมพูสีฟ้า ดู mark mark กองนี่ยังไม่ยังเดิมอ่ะ สุดไหมล่ะ ดู mark เมิร์กอยู่ครบ ไปมี mark ตรงไหนอีก อ่า
มายันน้ำปวดฝนเลย
อ่าที่ปากฝนยังมี mark อ่ะ สุดป่ะ อยู่ครบทุกจุดนะครับ อยู่ครบหม้อนงหม้อน้ำก็มี mark อ่า ฝั่งนู้นก็ไม่ได้แกะนะครับ ไม่มีการแกะไม่มีการทำสีแต่อย่างไรนะครับ เดิมๆเลย Subaru Forester ราคาใหม่ล้านสี่ ตอนนี้จะเหลือเท่าไหร่เดี๋ยวมาบอกกันนะครับ ได้แล้วนะ โอเค เราตกอะไรตรงไหนบ้างหลักๆ ครบๆนะ ถ้า ถ้าสงสัยตรงไหนข้อมูลอะไรเพิ่มเติมทักแชทสอบถามมาได้นะครับ ตัวนี้เป็นตัว ไอ เอส I ซ้ายนะ I I ซ้ายนะครับ ตัวปี สองพันยี่สิบเอ็ด ตัวท็อปสุดของเขานั่นเองนะครับ อ่ะ บอกราคากันเลยดีกว่า ไมล์วิ่งไป หกหมื่น โลนะครับ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ราคาเราตั้งอยู่ที่ เจ็ดแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ ถูกมากนะ ราคามือมือหนึ่งอยู่ที่ล้านสี่กว่านะครับ บวกลบล้านสี่กว่าบวกลบนะครับ ก็หายไปประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ คุ้มไหมล่ะ หายไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ มาตกอยู่มือสองเหลือเพียง เจ็ดแสนห้าหมื่นห้าพัน บาท แล้วก็ เลขไมล์แค่นี้สภาพสวยกิ๊กแบบนี้นะครับ พร้อมโปรโมชั่นสำหรับลูกค้าที่ดูไลฟ์สดนี้มา หรือว่าดูคลิปนี้มานะครับ ผมให้เป็น ให้เป็นอะไรดี ให้คันนี้ให้เยอะหน่อยแล้วกัน คันนี้ให้เป็นเงินสดกลับบ้าน สองหมื่น บาท ในกรณีที่ลูกค้าจัดเต็มนะ หรือว่าลูกค้าซื้อสดผมก็ให้เป็น gift voucher ส่วนลด สองหมื่น บาท ก็เท่ากับราคารถจะเหลือเพียง เจ็ดแสนสามหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเอง ถูกมากนะ ฟรีดาวน์ออกรถศูนย์บาทได้เลยนะครับ เรื่องยอดผ่อนการผ่อนอะไรแชทสอบถามมาได้นะครับ เดี๋ยวผมแจ้งรายละเอียดให้นะครับ ก็ยังไงก็ฝากเต็นท์รถ เอ เค คาร์ สาขาหน้าโรงเรียนปิ้นไว้ด้วยนะครับ พร้อมกับ Ford Forester ปี สองพันยี่สิบเอ็ด หล่อๆ คันนี้ไว้ด้วย ผมว่าอยู่ไม่นานอะแบบเนี้ย เพราะรถมันไม่มีของในตลาด ยังไงก็รีบเลยนะครับ สวัสดีครับ